สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID ไลน์ 0928342835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับเป็นเหรียญเลื่อนนะพี่เป็นเหรียญเลื่อนปี 08นะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญผ่าปากนะพี่เลี่ยมทองคำแท้นะพี่เลี่ยมทองนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเลี่ยมทองแท้นะครับ ครับเป็นเหรียญเลื่อนนะครับพี่สวยเดิมมากพี่ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูครับ ดูครับพี่มีขีดตรงงวงช้างเห็นไหมพี่มีขีดตรงงวงช้างเห็นไหมพี่ดูเส้นกล้ามพี่เป็นมัดๆพี่ดูครับเส้นหน้าผากคมชัดมากพี่ดูครับพระคมมากเลยพี่พระองค์นี้คมมากเลยครับพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัด มันติดกรอบนะพี่มันอาจจะสะท้อนแสงหน่อยพี่อาจจะสะท้อนแสงหน่อยพี่ดูครับชัดไหมพี่ ดูครับ สวยพี่สวยดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูด้านหลังครับเป็นเหรียญเลื่อนครับหรือว่าเหรียญผ่าปากนะครับ ปี 08นะพี่สวยๆเดิมๆหน้าตาปูทิมคมชัดพี่คมชัดเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับ อักขระระยันตัวหนังสือคมชัดเลยพี่สวยเดิมมากพี่รายการนี้เอา 9,600 บาทพี่เอา 9,600 บาทนะพี่ ชอบตรงไหนถูกใจไหนก็คุยราคากันได้นะพี่เอา 9,600 พร้อมเลี่ยมทองขึ้นคอเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระหูยานนะพี่เป็นพระหูยานกุลบบุรีนะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับดูนะครับสวยๆเดิมๆเก่าๆเลยพี่เก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับ ดูนะครับ เก่ามากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นพระหูยานกุลบบุรีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทพี่600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับพ.ศ. 2484นะพี่ดูครับจะมีเส้นขีดที่สอศาลาและเลข ระหว่างเลข2กับเลข4นะพี่ จะมีเหมือนขีดนะพี่นะพี่ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับต่อกรรมการด้วยพี่ต่อกรรมการด้วยครับดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ เหรียญนี้น่าจะแจกกรรมการนะพี่ต่อกรรมการด้วยพี่ดูครับเป็นขอบเฟืองหรือว่าขอบสตังค์นะพี่เป็นขอบเฟืองหรือว่าขอบสตังค์นะพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่ดูครับ ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่เอา900บาทพี่เอา900บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญพระครูอรุณนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับสวยมากเลยหรือว่าหลวงพ่อพิงค์นะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์รุ่นแรกนะครับ2493นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากพี่เก่ามากเลยพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะพี่ผมเอา500พี่เอา500บาทนะพี่สวยมากเลยพี่เก่ามากเลยครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพี่มีตะกรุดด้วยพี่มีตะกรุดนะครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อ ผงใบลานนะพี่เนื้อผงใบลานนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ อันนี้เป็นรุ่นปลดหนี้นะพี่เป็นรุ่นปลดหนี้นะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นพระปิตารุ่นปลดหนี้นะพี่ผมเอา500บาทนะครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างบารมีครับรุ่นสร้างบารมีปี19พี่ดูครับสวยพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูครับมีขีดไหมครับตรงนี้ก็มีขีดพี่ดูครับสวยพี่ดูครับมีจานครับดูครับสวยเดิมมากพี่ หน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับดูครับสวยพี่ผมดูเป็นเนื้อชุบทองพี่เป็นเนื้อชุบทองพี่สวยมากเลยครับ ดูครับรุ่นสร้างบารมีปี19ครับมีขีดตรงนี้ครับระหว่างเลข2เลข8นะครับ ดูครับมีขีดนี้นะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ปี19ผมเอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่เหรียญรุ่นแรกสวยๆเดิมๆพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะพี่อันนี้ผมว่าเป็นพระแบบเก่าเก็บนะพี่จะมีรอย นิดๆหน่อยๆนะพี่ครับ นะครับที่บ่ามีขีดที่หู นะพี่ดูนะครับที่หูมีขีดนะครับแล้วในรูหูครับมีขนนะพี่เขาเรียกว่ามีขนที่หูที่ศีรษะก็มีขีดนะครับ ผ่านการใช้มานิดหน่อยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเหรียญรุ่นแรกปี03นะครับดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับดอเด็กขีดตรงนะพี่ตัวหนังสือคมชัดเลยครับดูด้านหลังนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกมีบ่านะครับเหรียญมีบ่านะพี่สวยๆเดิมๆพี่เอา600บาทนะครับ ดูครับมีบ่าสองฝั่งเลยพี่เอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยพศ2465นะครับ2465นะครับสวยๆเดิมๆพี่อันนี้เป็นบล็อกโมไม่เต็มนะพี่โมขาดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ดูครับขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่เป็นพระ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับ เกศทะลุซุ้มด้วยพี่เกศทะลุซุ้มเกศคดหน่อยๆพี่เกศคดนะพี่ดูนะครับเกศคดนะพี่สวยเดิมพี่ดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยพี่เนื้อแตกลายงาเต็มเลยพี่ ดูครับสวยพี่สวยครับเม็ดแร่มวลสารเต็มเลยพี่สวยเดิมพี่ผมเอา500 บาทพร้อมขึ้นคอเลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับที่ต่อเต่ามีขีดเลยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับหน้าตาคมชัดเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองพี่เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่หูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ นี่ทอทหารมีขีดเห็นนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับในตัวหนังสือก็มีขีดพี่ในตัวเลขก็มีนะเลข4นะมีขีดเลข2พี่ปศ2473นะพี่ผมเอา600 บาทนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับหลังยัน5นะพี่สวยๆเดิมๆพี่หลังยัน5นะครับปศ2469นะพี่ปศ2469นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับ ดูครับมีเส้นแตกมี2เส้นครับพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะพี่เหรียญหลวงพ่อเพชร เกาะพะงันรุ่นแรกนะพี่ดูครับพี่ดูตัวหนังสือจะเป็นผดๆเห็นนะพี่ตัวหนังสือจะเป็นผดๆนะพี่ ดูครับที่ขีดศีรษะจะมีขีดเห็นนะพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับดูด้านหลังนะพี่ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเกาะพะงันนะพี่สวยเดิมพี่ผมเอา500 บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับเนื้อกระไหลทองนะพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขอมนะพี่วัดไผ่ลงงัวนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขอมรุ่นแรกนะพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับปี05นะครับหลวงพ่อทวดปี05พิมพ์ A นะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยพี่ดูครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับ เป็นหลวงพ่อทวดปี05นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ พิมพ์ A นะพี่พิมพ์ A นะพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่รายการนี้ผมเอา 500 บาทพี่เอาไป500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับหลังหนังสือนะครับหลังหนังสือพิมพ์เล็กนะพี่บล็อกวอลกระจายนะครับ <coughs> ดูนะครับเป็นบล็อกวอลกระจายพี่นะครับวอแหวนจะไม่ติดกับวงกลมนะพี่จะเป็นจุดออกไปข้างนอกนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับพื้นองค์นะพี่จะมีเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นองค์เลยพี่สวยเดิมพี่องค์นี้สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นเหรียญนั่งพานนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองพี่จะเขียนว่าฉลองอายุครบ8รอบปี18นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับตอกตัวทอพี่ตอกตัวทอด้วยนะพี่ครับมีขีดตรงหัวเข่านะพี่เห็นไหมครับ สวยพี่สวยเลยครับดูครับ กองชอช้างก็มีขีดนะครับพี่สวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเป็นบล็อกจิกนะพี่เป็นบล็อกจิกนะพี่สวยเดิมเลยครับ นะครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับพี่ดูขอบนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหยดน้ำนะพี่เป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะพี่หลวงพ่อจงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อจงนะพี่สวยเดิมมากพี่เอาไป500พอพี่เอาไป500 บาทนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อจงนะพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเอาไป500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่แพ้วนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เอา500พี่เอา500นะครับ24ไอ้2547นะครับ2547ประสอนนะพี่ ผมเอา500นะพี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่ประส2484นะครับด้านหลังจะเป็น จอเจริญลาภนะพี่จะเขียนว่าจอเจริญลาภนะพี่สวยพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ รายการนี้เอา500พี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูครับ ดูครับเกศทะลุซุ้มด้วยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูด้านหลังนะพี่ดูครับสวยมากเลยพี่ ดูครับเม็ดแร่มวลสารเต็มเลยพี่ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับเม็ดแร่มวลสารเต็มเลยพี่ดูครับ สวยพี่สวยเลยครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา500พี่เอาไป500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อทวดนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นหลวงพ่อทวดปี 2500ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกครับรุ่นหัวโตนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับที่กระหนกมีเนื้อเกินนะพี่ที่ฐานบัวก็มีเนื้อเกินนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูด้านหลังพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับที่นอนหนูมีขีดครับ ดูครับหน้าตาหลวงปู่ทิมคมชัดพี่เหมือนท่านมีชีวิตเลยครับพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูครับ ดูครับพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ ดูครับ ผมเอา600 บาทพี่เอา600นะครับพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคำนะพี่หลวงพ่อคำนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคำนะพี่ สวยเดิมเลยพี่ ดูครับปี81นะพี่ปี2481นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับเอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะพี่เส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญนะพี่ที่เลข7มีขีดนะพี่หางเลข7จะมีขีดนะครับปี17นะครับปี17ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยพี่เห็นไหมครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่สวยเดิมมากพี่ดูด้านหลังนะพี่ พี่ดูเส้นคำว่าวัดที่พี่มีเส้นทางรถไฟเห็นไหมพี่จะมีเส้นคู่ยาวออกมานะครับพี่สวยพี่ดูครับ เส้นเขาเรียกเส้นทางรถไฟหูห่วงปิ้นๆเลยพี่ดูครับตัวหนังสือ คมชัดพี่ตัวหนังสือคมชัดเลยพี่ดูครับสวยพี่ดูขอบนะครับ เอา600พี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเบี้ยแก้นะพี่เป็นเบี้ยแก้นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ดูครับเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เอี่ยมเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับพี่ดูนะครับ ดูครับ เบี้ยแก้หลวงปู่เอี่ยมเอา เท่าไหร่เอา600พี่เอา600นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อเดิมครับปศ2482นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นบล็อกดอกจันโค้งครับพี่ สวยๆพี่ดูครับหน้าตาคมชัดนะพี่ที่ตุ่มที่หัวท่านเนี่ยพี่จะเป็นรอยเชื่อมหยดลงมาพี่รอยเชื่อมนะพี่ ไม่ได้เป็นไฝอะไรพี่เป็นรอยเชื่อมนะพี่สวยพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกบล็อกดอกจันโค้งพี่เห็นนะดอกจันโค้งนะพี่ ดูครับเขาจะมีดอกจันโค้งตัวหนังสือโค้งนะพี่ผมเอา600 บาทพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อปานนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปานสวยๆนะพี่วัดบางนมโครุ่นแรกนะครับดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับเอา500พี่เอา500 บาทนะครับ ดูนะครับ เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย นะครับเป็นเหรียญเนินบางพี่เหรียญเนินบางนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับจะเขียนว่าหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะพี่ดูครับ เห็นไหมพี่ พิมพ์หูขีดบาจุดนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่จะมีขีด2ขีด นะพี่แล้วก็มีจุดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับด้านหลังเขียนว่ายกช่อฟ้า ศาลาวัดเนินบางนะพี่ หูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยเดิมเลยครับผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อพรหมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับดูครับเป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่วัดขนอนเหนือรุ่นแรกนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆครับรายการนี้ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะพี่ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อ อัลปาก้าพี่เนื้อปากก้าพี่สวยๆเก่าๆพี่สวยๆเก่าๆเลยพี่ดูครับ ดูครับปศ2487นะครับดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวันพี่หูห่วง ปิ้นๆเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับขอบนะครับเป็นข้างเลื่อยนะพี่เป็นข้างเลื่อยนะครับรายการนี้ผมเอา500 บาทพี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่สวยๆเดิมๆเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับตอกเลขหนึ่งนะพี่ตอกเลขหนึ่งนะครับหน้าตาคมชัดเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ หูห่วงปิ้นๆเลยพี่ดูครับมีขีดตรงนี้เลยเห็นไหมพี่ สวยพี่สวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยครับดูครับผมเอา500บาทพี่เอา500บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ มีเส้นขีดเนื้อเกินชัดเจนเลยพี่สวยมากเลยพี่ดูครับ ดูครับดูครับมีเส้นขีดลงมาด้วยพี่เห็นไหมครับ เอา500พอพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงรุ่นแรกพี่500บาทนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับเอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิตาพี่เป็นพระปิตา หลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อผงคุกรักนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่มีเหมือน มีทองติดนะพี่ดูครับด้านหลังจะชัดหน่อยด้านหน้าจะไม่ค่อยชัดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับรายการนี้เอา600บาทพี่เอา600บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่องค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่เป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับดูครับสวยมากเลยพี่ดูครับมีตาพระอินทร์ด้วยพี่เห็นนะพี่นะครับมีตุ่มน้อยๆบางองค์ก็ตุ่มใหญ่บางองค์ก็ตุ่มน้อยแต่ส่วนมากจะตุ่มน้อยนะพี่เห็นนะพี่ ดูครับสวยพี่ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับตาเหมือนหมวกแก๊ปเลยพี่ดูครับเป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ ดูครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับเป็นพิมพ์ตัดช่อนะพี่พิมพ์นิยมจะตัดช่อนะพี่และแต่งตะไบนะครับผมเอา เท่าไหร่เนี่ยเอาไป500แล้วกันพี่เอาไป500นะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นแรกสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่องค์นี้ผมดูพระน่าจะโดนเช็ดเนื้อมาหน่อยๆนะพี่ดูครับ ดูครับ หูกลางๆพี่ที่หูจะมีขีดนะพี่หูมีขีดนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อกวยเอา500บาทนะพี่เอา500นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเสมานะพี่ดูครับหลวงพ่ออาบุญมีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่วัดเขาสมอคอนนะพี่ อันนี้เป็นรุ่น2นะพี่เป็นเหรียญเสมารุ่น2นะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ ราวๆปี2500นะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เอา500บาทพี่เอา500บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดป่าเลไลนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดป่าเลไลนะพี่ดูครับ ครับที่ระลึกวัดป่าเลไลนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูด้านหลังนะครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยพี่เอา500พอพี่เอา500บาทนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกวัดป่าเลไลนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับปี2460นะพี่ปี2460เป็นเนื้อ ทองแดงกระไหลทองพี่ดูครับมีเส้นขีดเห็นไหมพี่กงเลข6นะพี่ดูครับแล้วมีขีดตรงนี้ครับเห็นไหมพี่ดูเส้นตะข่ายพี่ดูครับคมชัดพี่ดูครับสวยพี่ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับสวยเลยพี่ดูครับ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับพี่ เอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะพี่ดูครับที่หูมีขีดนะครับโยยักษ์มีขีดปอปลามีขีดนะครับเป็นบล็อกปอขีดนะพี่ดูครับเลขกงสันโอนะพี่ดูครับมีขีดนะพี่ดูครับเป็นเนื้อปากกาพี่เป็นเนื้อปากกาครับปี10นะครับปี10นะครับสวยๆเดิมๆพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากพี่ดูขอบนะพี่ สวยๆเดิมๆผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์ดูครับวัดนางหนูนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ เอา500พอพี่เอา500บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์2478นะครับพ.ศ. 2478สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา500บาทพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญครูบาศรีวิชัยนะพี่พ.ศ. 2482นะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับดูครับสวยเดิมเลยครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ผมเอา500พี่รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ พี่ดูเส้นใต้คางคมชัดพี่ดูครับเส้นใต้คางคมชัดและมีเส้นรัศมีวิ่งรอบนะครับดูครับมีเส้นขีดนี้ครับ เห็นไหมพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมนะครับพ.ศ. 2507นะครับพี่ดูครับ ดูครับ จะมีเลข Z19 หรือ219ครับพี่ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับพี่จะมีขีดนี้ครับ ดูครับสวยเดิมพี่เหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปเห็นไหมพี่เหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญ ปี17นะพี่เหรียญปี17รุ่น2นะครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับมีขีดที่บ่านะพี่สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดมีจานนะพี่เหรียญมีจานนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ปี2517นะพี่ดูครับ ดูครับสวยเอา500พอพี่เอา500บาทนะพี่ดูครับเป็นบล็อกเลข5ขีดนะพี่เลข5แตกนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญจอบเล็กนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่ สวยมากพี่สวยมากเลยครับเป็นพิมพ์แข้ง อันนี้แข้งตรงหรือแข้งติดเนี่ย น่าจะแข้งติดนะพี่สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ สวยมากเลยพี่เป็นเหรียญจอบนะพี่เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเนื้อสำริดนะพี่ดูครับ ดูครับ ในรูเหมือนมีเม็ดกรวดเม็ดทรายด้วยพี่ดูครับรอยหูเชื่อมนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่ผมเอา500นะพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี2466นะครับดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี2466ครับมีเม็ดผดนี้ด้วยพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมเลยพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับผมเอา600 บาทพี่600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ เสมาพี่ดูครับพระไพโรจน์นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อไพโรจน์นะพี่ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไพโรจน์ผมไม่รู้จักพี่ ไม่รู้จักนะพี่พระไพโรจน์วัดสวนส้มอะพี่ดูครับปี2501นะพี่ดูครับ อันนี้ผมไม่รู้จักจริงพี่ อ่านตามเหรียญเลยพี่ดูครับ ผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระท่ากระดานนะพี่โอ้โหทันโดดเป็นพระท่ากระดานพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับเป็นพระท่ากระดานนะพี่เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับสวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับมีปิดทองด้วยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ผมเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับต่อมาพี่เป็นรายการสุดท้ายเป็นพระปุหนังนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับโหขึ้นอันนี้ ขึ้นสนิมเลยพี่ขึ้นสนิมเลยครับดูครับ ดูครับขึ้นสนิมเลยพี่ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับ เก่ากึกพี่เก่ากึกพี่อู้ตันโดด <laughs> แวนโดดนะพี่ไม่ได้ทันโดดเอา500พี่เอา500นะครับหมดแล้วนะพี่ท่านใดครับสนใจอะไรกันไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับ ID Line ก็เบอร์นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ